เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ มาปฏิบัติร่วมกันนะในภาคเช้า วันนี้ก็เป็น นะ ขอบเขตนะเริ่มต้นการ ออกพรรษา อย่างสมบูรณ์แบบ นะอีกไม่กี่นาที นะพระอาทิตย์ขึ้น นะพระภิกษุสงฆ์ก็สามารถที่จะ เดินทางออกไป นะท่องเที่ยว ไปแสวงหา ผ้าจีวรได้ นะหนึ่งเดือนนะก็มีขอบเขตให้พระภิกษุสงฆ์ สามารถไปแสวงหาผ้า นะเพื่อมาผลัดเปลี่ยน นะตัดเย็บทำจีวรอะไรต่างๆ นะเพราะว่าในสมัยพุทธกาล นะก็ พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาเนี่ย นะก็จำเป็นต้องอยู่ในอาวาสตลอดสามเดือน นะถึงแม้ว่าผ้าจีวร ขาดบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องทนใช้ไปนะเพราะว่า ไม่สามารถไป ซื้อหาหรือว่าขอกับญาติโยมได้นะเหมือนทุกวันนี้ ก็เป็นขอบเขตหนึ่งเดือนนะที่เรียกว่าหน้าฤดูกฐิน นะหนึ่งเดือนนับจากนี้ไป นะหลายๆวัดก็จึง จัดงานทอดกฐิน นะเพื่อให้ญาติโยมได้นำผ้ามาถวาย ก็เป็น ธรรมเนียมปฏิบัตินะสืบมานานละนะ พวกเราหลายคนก็คงมี แผนการนะตลอดหนึ่งเดือนจากนี้ไปนะจะไปวัดโน้นวัดนี้ นะทำบุญนะเป็นโอกาสพิเศษ นะที่ว่าเป็นโอกาสพิเศษก็เพราะว่านะหนึ่งปีก็มีครั้งเดียว นะที่จะได้ถวายผ้ากฐิน หรือหรือไปร่วมงานทอดกฐินกัน ก็ ทุกวันนี้คนก็เข้าใจ มากขึ้นแหละนะ สมัยก่อนก็เป็นเหมือนกับค่านิยม นึกว่าทอดกฐินนะเป็นบุญใหญ่ นะจะได้บุญมาก นะเราจะได้ ไปเป็น เจ้าภาพผู้ถวายผ้ากฐิน นะก็มีการโฆษณากันว่ามันได้อานิสงส์มากอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ ก็เป็นความเข้าใจของคนส่วนหนึ่งนะหลายคนก็เข้าใจแบบนั้น ก็ จะมองว่าได้บุญมากหรือไม่มากเนี่ยก็ ถ้าเรามองว่านะเราต้องการได้บุญ นะ อยากได้บุญเยอะๆได้บุญมากๆมันก็มีจิตที่เจือปนด้วยความอยาก ใช่ไหม มันมีความต้องการ มีความอยาก ก็เป็น กิเลสนะเป็นตัณหาอย่างหนึ่ง ถึงแม้จะอยากได้สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ตาม ก็ยังถือเป็นความอยากนะเป็นโลภะกิเลสอยู่ดี นะจิตที่มีเป้าหมายตั้งจิตเอาไว้แบบนั้นเนี่ย บุญที่ได้นะมันก็ไม่เต็มที่เรียกว่า เจือปนนะมันมีสิ่งเจือปนอยู่ในกิจบุญเหล่านั้น นะก็เป็นบุญที่อานิสงส์ไม่เท่ากับ นะการกระทำ หรือคำพูดหรือความคิดใดก็ตาม นะที่ทำแล้วนะพูดแล้วคิดแล้ว นะจิตปราศจากกิเลสนะผ่องใส มี ความเบิกบานในภายในที่เกิดขึ้น จากการเห็น นะ ประโยชน์นะการทำพูดคิดแล้ว นะมีผลให้เกิดประโยชน์นะถ้ากับพระภิกษุสงฆ์ นะไม่ว่าจะถวายอะไรก็ตาม นะจะเป็นการถวายทานอาหาร เพียงเล็กน้อย นะหรือถวาย อะไร ปัจจัยสี่เครื่องเลี้ยงชีพต่างๆหรือการทนุบำรุงในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้ก็ได้ นะได้มาช่วยนะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในมิติ ใน รูปแบบที่เราทำได้ นะบางคนก็อาจจะหยิบยื่นนะความช่วยเหลือในด้านต่างๆนะมาทำความสะอาด มาจัดสถานที่นะมาช่วยกันดูแลให้สิ่งก่อสร้างเสนาสนะนะมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะมาช่วยกันนะเป็นหูเป็นตาสอดส่องนะสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์นะกับสถานที่กับนะผู้ที่จะเข้ามาปฏิบัตินะวัดนะหรือสถานปฏิบัติธรรมนะก็มีวัตถุประสงค์นะจุดมุ่งหมายที่เกิดสถานปฏิบัติธรรม หรือวัดวาอารามเนี่ยจุดประสงค์ที่แท้จริงก็เพื่อให้เป็นที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์ให้ท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมนะได้ใช้เป็นสถานที่แห่งการพัฒนาจิตใจนะยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ควรนะสิ่งที่เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายนะสถานที่ใดส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการปฏิบัติเพื่อละกิเลส ลดความโลภโกรธหลงนะสถานที่นั้นนะคือสถานที่เหมาะสมนะในการนะอยู่อาศัยของพระภิกษุ ตลอดจนถึงนะฆราวาสญาติโยมที่จะได้ประโยชน์ด้วยนะถ้ามาใช้สถานที่นั้นแล้วได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง ฟังคำสอนนะที่ถูกต้องนะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เป็นแนวทางในการปฏิบัติขัดเกลาจิตใจนะและยิ่งถ้าสถานที่ใดนะเปิดโอกาสให้ฆราวาสญาติโยมได้ไปพักปฏิบัติเพื่อปฏิบัติขัดเกลาจิตใจด้วยแล้วนะไปถือศีลอุโบสถบ้างนะไปรักษาศีลนะทำความเพียรเพื่อประโยชน์ในการขัดเกลาจิตใจด้วยแล้วเนี่ยสถานนั้นสถานที่นั้นนะเรียกว่าเป็นวัดนะเป็นสถานปฏิบัติธรรม ถ้าเราได้มีโอกาสนะไปทนุบำรุง ไปช่วยนะในสิ่งใดก็ตามที่เราทำได้ตามความถนัดนะอันนี้ก็ได้บุญนะไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างนะโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรใหญ่โตสวยงามนะหรือไปทำอะไรที่มันไม่อยู่ในขอบเขตนะการทำให้สถานที่นั้นสงบร่มเย็นเหมาะสมกับการปฏิบัติธรรมนะถ้าเราสนับสนุนนะสิ่งที่นะทำให้เกิดประโยชน์แบบนี้เนี่ยอันนี้ก็ได้บุญนะได้บุญแน่นอนไม่ต้องรอคอยแค่คิดก็ได้บุญแล้วลงมือปฏิบัติลงมือกระทำก็ได้บุญทุกขณะจิตที่ได้กระทำหรือพูดนะการพูดก็คือการนะใช้วาจาของเรานะเพื่อนะส่งเสริมสนับสนุนสถานที่เหล่านั้นนะจะเป็นการชักชวนบอกกล่าวหรือนะแนะนำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นนะให้เขาได้เห็นประโยชน์ของการทำความดีทำบุญทำกุศลเห็นโทษของการทำผิดนะผิดศีลผิดธรรมออกนอกลู่นอกทางแนะนำบอกกล่าวด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตานะทุกขณะจิตนะที่เราพูดกล่าวบอกนะแนะนำคนอื่นด้วยจิตที่เมตตามันเป็นกุศลจิตนะไม่เจือปนด้วยความนะรู้สึกขัดเคืองติดลบหรือต้องการที่จะทำให้เขานะทำตามในสิ่งที่เราทำนะถ้าเขาไม่ทำเราจะขัดเคืองนะนั่นก็นะเป็นจิตที่มีการเจือปนนะเราก็จะต้องมีจิตที่ประกอบด้วยเมตตาเสมอในการพูดแนะนำบอกกล่าวนะก็ก็ได้บุญนะได้ความนะจิตมันเบิกบานนะได้ทำความดีนะก็ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะพวกเราส่วนใหญ่ที่เข้ามาปฏิบัติกับอาจารย์เข้าใจสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะก็ก็ทำให้มันมากขึ้นทำให้มันสม่ำเสมอทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรานะเราก็จะเดินบนเส้นทางนี้โดยที่ไม่ไม่หลงทาง นะไม่ถูกชักชวนไปในทิศทางที่ เป็นเรื่องไร้สาระต่างๆนะเราแยกออกแยกแยะได้แล้วว่า อะไรกันแน่นะที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ ทำแล้วจิตเรามันดี จิตเรามันผ่องใส นะมันมีปัญญาประกอบอยู่ในการประกอบกิจการบุญต่างๆนะทำแล้วส่งเสริมพระพุทธศาสนาจริงๆไม่ใช่ทำแล้ว ส่งเสริมให้เกิดความเดือดร้อนเกิดปัญหากับ นะสิ่งที่เราไปสนับสนุนส่งเสริม ก็ไม่ได้อยากจะตำหนิอะไรนะแต่พูดต้องพูดความจริงให้พวกเราได้รู้ว่า นะทุกวันนี้มันมีสิ่งที่ มันเกินความ นะขอบเขตของพระพุทธศาสนาออกไปเยอะมากนะ เข้าไปอยู่ในวัดวาอารามในสถานที่ที่ควรจะเป็นสถานที่ส่งเสริมการปฏิบัติขัดเกลากิเลส นะแต่นะหลายวัดนะก็กลับส่งเสริมสนับสนุนให้มีการกระทำนะเพื่อ นะสร้างสิ่งที่มันไม่จำเป็น และกลับกลายเป็นส่งเสริมกิเลสซะด้วยซ้ำ นะ ก็คงไม่ต้องบอกในรายละเอียด ขอให้เราคิดพิจารณาด้วยตนเองนะว่า ถ้าการสร้างการทำอะไรแล้วเนี่ย ทำให้เกิดความโลภโกรธหลงนะสิ่งนั้น นะไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งเสริมให้เกิดความลุ่มหลงมัวเมาใน อะไรก็ตาม สิ่งนั้นไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะสร้างแล้วเพื่อให้วิจิตรพิสดารสวยงาม เพื่อให้คนมาชื่นชมนะหลงในสิ่งที่เป็นวัตถุ ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะอันนี้ให้พวกเรา ได้ไปคิดพิจารณาวิเคราะห์กันเองนะว่า นะวัด นะควรจะเป็นสถานที่แบบไหน นะควรจะเป็นสถานที่ที่มีอะไรกันแน่ นะในสมัยพุทธกาล มีแต่ต้นไม้ นะมีแต่เสนาสนะที่เรียบง่าย นะมีแต่นะสถานที่แสดงธรรมที่เหมาะให้กับผู้คนเข้ามา นั่งปฏิบัตินะทำความสงบให้กับจิตใจ นะไม่ใช่ว่าไปแล้วไปชื่นชมความใหญ่โตอลังการ ไปดูความสวยงามของสิ่งต่างๆ อันนั้นเป็นของชาวโลกนะมันไม่ควรอยู่ในวัดวาอาราม นะวัดควรจะเป็นสถานที่ที่ เข้าไปแล้ว มันสงบนะจิตมันสงบ กิเลสมันสงบนะ เข้าไปแล้วได้บรรยากาศของความรู้สึกอยากที่จะปฏิบัติธรรม อยากที่จะลดละเลิกสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลาย นะไม่ใช่เข้าไปแล้วอยากเห็นคนนู้นคนนี้ทำบุญ นะอยากที่จะทำบ้างนะเพื่อที่เราจะได้บุญ นะเพื่อที่จะได้เกิดมามีรูปสวยรวยทรัพย์ นะมีอะไรต่างๆนะ มันสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นการกระตุ้นกิเลสทั้งสิ้นนะซึ่ง นะก็ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่แล้วนะแต่ถ้าบางทีมันยังลังเลสงสัย นะว่าเอ๊ะใช่ไหมที่เขามาชวนไปทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มาทบทวนอยู่แค่นี้แหละ มันส่งเสริมกิเลสหรือมันส่งเสริมการละกิเลส นะเอาขอบเขตแค่นี้ง่ายๆจิตเราทำแล้วมันเหมือนมันมีกิเลสเจือปน หรือทำแล้ว มันเป็นการทำให้เราสละอัตตาตัวตนจริงๆไม่ได้มีการ คาดหวังปรุงแต่งอยากที่จะได้อะไรตอบแทนกลับคืนมานะบุญที่มีอานิสงส์มากที่สุดเนี่ยท่านวัดกันที่ นะบุญใดทำแล้วมันปรับแต่งจิตใจของเราให้สูงขึ้น นะมันยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น นะถ้าจะ ถ้าท่านวัดกันที่ ตามตำราที่ได้บันทึกเอาไว้เนี่ย นะทำบุญแล้วได้ขึ้นสวรรค์ชั้นที่สูงที่สุดเนี่ย คือบุญที่ทำแล้วนะ ทำแล้วจิตของเรามัน มัน มัน เบามันสบายมันละกิเลสนี่แหละ จะเป็นบุญที่ทำแล้วขึ้นสวรรค์ชั้นสูงที่สุด นะแต่พวกเราก็คงไม่ได้ปรารถนาแบบนั้น นะเราทำบุญทำกุศลก็เพื่อที่จะนะไม่ต้องมาเกิดอีกนะไม่ต้องมานั่งเวียนว่ายตายเกิด ต่อให้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ที่สูงสุดไปอยู่ที่พรหมโลก พวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่เอาละใช่ไหม หรือถ้าไปก็เป็นแค่เพียงทางผ่าน นะไปแค่เพื่อที่จะปฏิบัติขัดเกลาต่อนะเพราะว่าเห็นโทษเห็นภัย นะของการท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้แล้วนะ เกิดอีกนะก็คือการกลับมาทุกข์อีก นะต้องมาเจอกับปัญหา ต้องมาเจอกับสารพัดสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจ เจอกับอะไรต่างๆที่ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง นะต่อให้มีความสุขสมบูรณ์แบบแค่ไหน ในที่สุดมันก็ต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปอยู่ดีนะไม่มี การเกิดที่จะสมบูรณ์จริงๆนะไม่มีชีวิตใดที่จะเป็นอมตะ ในระบบสังสารวัฏนี้ นะไม่มีทางนะที่จะเจอคำว่า ไม่ตายนะมันตายแน่นอนแต่จะตายเมื่อไหร่ นะในการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏทุกภพภูมิ แต่ความไม่ตายนะความเป็นอมตะ มีนะมีอยู่จริง แต่ไม่ใช่ในสังสารวัฏ นะมันต้องอยู่ในสภาวะที่พ้นจาก ระบบนี้นะ เข้าสู่ระบบของการ นะเขาเรียกว่า อสังคตธรรมนะธรรมะที่หมดพ้นจากการปรุงแต่ง หรือสภาวะนิพพานนั่นเองนะใน สภาวะนิพพานนะผู้ที่พ้นแล้ว นะไม่ใช่ดับสูญสลายหายไป นะในความเข้าใจของพวกเรา หรืออาจจะเคยได้ยินว่า นะดับหายไปหมดนะ แต่ว่านะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยตรัสเช่นนั้น นะเพียงแต่ว่า สภาวะนิพพานสภาวะที่พ้นจากทุกข์แล้ว นะเมื่อพระอรหันต์ดับ ขันธ์แล้วเนี่ย คือดับจากการเกิดเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ นะแต่เป็น อยู่ในภพภูมิที่ เหนือกว่านั้นนะเป็นอมตะ เป็นนะภพภูมิที่ไม่ ไม่สามารถพูดเป็นภาษามนุษย์ได้ นะจึงเรียกว่าเป็นความว่างเหมือนมันหายไปนะแต่ว่า นะก็พวกเราจะต้องไปพิสูจน์กันเองว่า นะท่านหมายความว่าอย่างไร นะต้องไปประจักษ์แจ้งด้วยตนเอง นะพวกเราทุกคนนะวันหนึ่งก็จะไปตรงนั้นนั่นแหละ นะเพียงแต่ตอนนี้ก็เก็บเสบียงกันไปก่อนนะเดินทาง เดินทาง เพื่อเติม เต็มสิ่งที่ยังบกพร่องอยู่ที่ยังขาดอยู่ นะแล้วก็ชำระสิ่งที่ตกค้างอยู่ในจิตในใจ นะชดใช้นะวิบากกรรมที่เคยทำผิดทำพลาดมานะ นะ เดินไปแบบนี้แหละ แต่ละวันแต่ละวันนะตราบใดที่เรายังมีสติ นะระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ไม่ทำผิดทำพลาดนะไม่ทำผิดทำพลาดเพิ่ม นะแล้วก็มีสติระลึกรู้ตามความเป็นจริงนะ กำลังของสติ กำลังของจิตที่ นะได้พัฒนาขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ และได้เห็นนะเห็นตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆ จิตมันจะค่อยๆวาง มันจะค่อยๆปล่อย ค่อยๆถอดถอนความเห็นผิดไปทีละเล็กทีละน้อย นะใครมีเวลามาก ปฏิบัติมาก ทำจิตให้มีสติที่มีกำลังมากขึ้น จนเข้าถึงสมาธิในระดับต่างๆนะจิตที่มีสมาธิมีสติอยู่กับกายและใจนี่แหละ นะมันจะค่อยๆ นะพัฒนาปัญญาความเห็นที่ถูกต้องนะด้วยการปล่อยวาง วางจิตเป็นอุเบกขาต่อสิ่งต่างๆที่เข้าไปเกี่ยวข้องได้เนี่ย มันจะชำระไปโดยอัตโนมัตินะ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะปัญญาความเห็นที่ถูกต้องจะเต็มบริบูรณ์ขึ้นทุกวันทุกวัน นะวันหนึ่งมันเต็มมันถึง มันแจ่มแจ้งเมื่อไหร่นะมันก็เมื่อนั้นแหละนะมันก็จะรู้ได้ด้วยตนเองเป็นปัจจัตตัง นะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายตลอดพรรษาหนึ่งที่ได้ผ่านมา ใครตั้งใจทำอะไรแล้วนะถ้าสำเร็จตามที่ตั้งใจปรารถนานั้น นะตั้งใจไว้ดีตั้งสัจจะอธิษฐานจะทำอะไรแล้วทำได้ นะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเอง จะได้ จิตใจมันหนักแน่นขึ้นมันเข้มแข็งขึ้น บารมีธรรมมันมากขึ้นนะสัจจะอธิษฐานของเรา มันเติบโตขึ้นนะจะทำอะไร จากนี้ไป นะมันก็จะรู้สึกว่า เราทำได้นะมันมีความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น นะแต่ถ้ามัน ได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำ นะแล้วก็จากนี้ไปเราก็จะได้รู้ว่า นะเราจะทำอะไรต่อไปและเรารู้ขอบเขตของตนเอง นะจะตั้งใจทำอะไรเราก็จะได้ไม่ตั้งใจเกินขอบเขตที่เรา นะทำได้จริงๆนะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไรนะตั้งสัจจะ อธิษฐาน ไม่จำเป็นต้องอยู่ในพรรษาก็ได้ ขอให้เรา นะรู้จักว่าเราจะ ทำ นะในขอบเขตที่เราทำแล้วเนี่ย ทำให้มันได้ให้มันสำเร็จ นะและจิตเรามันจะรู้สึกขึ้นมาเองเลยว่า มันมีพลังนะมันมีพลัง สัจจะบารมีเพิ่มขึ้น นะก็จากนี้ไปก็ใช้เวลานะอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจ อยู่กับธรรมะนะอยู่กับความรู้สึกตัว ที่เป็นปัจจุบันนี้ ด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา